ครับ สวัสดีครับ จากเพจไม้มงคลลิ้นมังกรนะครับ อ่าฮะ จากเมื่อเช้านะครับ ที่เรา อ่า บอกว่าจะมี กล่องละร้อยครับ กล่องละร้อย กล่องละร้อยเท่านั้น หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ นะฮะ กล่องละร้อยรวมส่ง เอ่อ กติกาง่ายๆนะครับ ก็คือ อ่า กด ติดตามนะครับ ใน YouTube ก็คือบางคน อ่า ต้องลงบัญชี YouTube ก่อนนะครับ ถึงกดติดตามได้ นะครับ ก็คือ อ่า เราก็เป็นกติกาง่ายๆ ก็หนึ่งกล่องเดี๋ยวเราลองมาดูว่า เราจะใส่ได้กี่ต้นนะครับ ก็คือเนี่ย อันนี้เราจัดไปสองกล่องแล้วนะครับ อืม สองกล่อง แต่อันนี้ อันนี้เรายังไม่ได้ห่อนะครับ แต่เวลาเราส่งจริงเราจะห่อนะครับ ก็คือประมาณ เอ่อ หลายต้นเหมือนกันนะครับ อือฮึ นี่นะครับ ก็ไซส์กำลังน่ารัก รากกำลัง เยอะเหมือนกันครับ อ่า อันนี้เป็นบอนเซล นะครับ อ่า แล้วก็นี่ อ่า คนจัดลงกล่องก็นี่ ก็บอนเซลตัวนี้ อ่า ห้าต้นนะครับ อ่า ลองดูลงกล่องได้ไหม อ่า ครับผม อ่า บอนเซลห้าต้น คิดมายอกี่ต้นดี อ่า แล้วแต่ แล้วแต่คน คนแพ็คเลยครับ แล้วแต่คนแพ็ค คนแพ็คเขาจะรู้ว่ากล่องขนาดนี้ใส่ได้ประมาณกี่ต้น เพราะค่าส่งทั่วไปเนี่ย กล่องขนาดนี้ อ่า ค่าส่งก็อยู่อยู่ที่ประมาณหกสิบบาท นะครับ อ่า อันเนี้ย อ่า บอนเซล สี่ต้น กับ คิดมายอ หกต้น โอ้โห นี่นะครับ ร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งรวมส่งด้วยนะครับ ก็คือกฎกติกาของเราไม่ ไม่ยากนะครับ แค่กดติดตามใน YouTube กดกระดิ่งใน YouTube นะครับ คือกดติดตามครับ ตอนนี้ขอ เอ่อ ผู้ติดตามใน YouTube ดีนะครับ อ่าฮะ ก็คือเป็น เป็น YouTube อ่า ของผมเองนะครับ สร้างขึ้น ก็คือ อันนี้เราลอง เรียกเผยแพร่หลายอย่างนะครับ ก็มีทั้งเพจไม้มงคลลิ้นมังกร แล้วก็กลุ่มไม้มงคลลิ้นมังกร แล้วก็เอ่อถ้าเกิดเป็น YouTube จะเป็นชื่อ ที ยู ที ยู นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเฟซ อ่า หน้าเฟซของผมก็จะเป็น ที ยู ที ยู นะครับ อือฮึ ก็ตอนนี้ อ่าก็มีลูกค้า บางคนก็ทำตามกติกาก็ได้ มาบ้างแล้วแล้วก็ตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดก็คือเราขอสองตะกร้าแค่นั้น อ่าฮะหรือลูกค้าท่านใดที่ เอ่อ ถ้าเกิดเจอ เป็นคลิปต่อไป ถ้าเรามีเอาออกมาเซลล์อีกก็คือถ้าเกิด คนไหนกดติดตามแล้วก็จะได้รับสิทธิ์นั้นไปเลยนะครับ อือฮึอ่าไหนกล่องต่อไปกล่องต่อไป กล่องต่อไปคนแท็กบอกโอ้อันนี้เล็กหน่อยเยอะหน่อย นะครับ เล็กหน่อยเยอะหน่อย อ่า ก็ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณห้าหกกล่องนะครับ อือฮึห้าหกกล่อง ก็คือ อ่าจากชุดเมื่อเช้าที่เรา เอาออกมาจากกระถางอะครับ อ่าก็คือก็จะเป็น ประมาณนี้นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราหกเอ่อเราห่อส่งจริงๆเราต้องต้องห่อกระดาษด้วยนะครับ อือฮึ อ่านี่นะครับห่อกับกล่องเลย อ่าคิดมายอก็ หรืออาจถ้าเกิดจะมีลูกค้าติดต่อมาเยอะเราอาจจะไปหาหามาให้เพิ่ม และถ้าเกิดคลิปคลิปหน้า อาจจะเป็นพันธุ์อื่นก็ได้นะครับ เป็นไม้มงคลของเรา ในสวนของเรานี่นะครับ ก็มี อ่าไม้มงคลเยอะแยะ นะครับมีฟิโลก็มีนะครับ แล้วก็มี ลิ้นมังกรนะครับลิ้นมังกรก็หลายสายพันธุ์ นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสิบต้นนะครับต่อหนึ่งกล่อง ทีแรกบอกแค่สี่ สี่ต้นอ่ะตอนนี้แล้วแต่คนแพ็คเลย คนแพ็คจัดไปคนแพ็คบอกจัดได้ จัดได้ส่งได้ อือหือ ขออย่างเดียวอย่าขาดทุนค่าส่งพอแล้วนะครับ อ่าครับผมอ่าอันนี้ถ้าเกิด คือกติกาง่ายๆนะครับหนึ่งกล่อง เอ่อหนึ่งร้อยนะครับต้องกดกด ติดตามใน YouTube นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยก็ดีครับ อ่า นะครับอ่าคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ